ถึงแล้ว <laughs> ลูกที่จองไว้ ไม่ได้นะหนูจองไว้เนี่ยให้ใครหนูโกรธเลยนะเนี่ย นี่มาดูมาดู อ่าคาดว่าน่าจะเป็นจันทบุรีสิบ ดูดูลูกนี้ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันเป็นลูกผสมระหว่าง อ่าก้านยาว กับ หมอนทอง
เนี่ยลองดีดูมันจะหล่นแล้วเนี่ย นี่ปุ๊แล้วกายจะปุ๊แล้วเนี่ย
อันนี้กี่วันกินได้เนี่ย
น่าจะ ถึงสามวันป่ะไม่รู้นะ
โอเค
มันสมบูรณ์เต็มที่อ่ะ
ของ ของเขา ของเขานะเขาจองไว้นั้นนี่บอกบอกกับแม่พิษไว้เลยวันนั้นเออลงเขามาเขามาตีให้แม่โลเท่าไหร่
เขาบอกว่าสามร้อยห้าสิบ
อ่างั้นลูกนี้หนูจองสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราก็ไปชั่งกันว่ากี่โลนะ
เนี่ยดูข้างบนเลย
โอ้ย
โอ้ยลูกนุ่น
จะบอกว่าปีที่แล้วอ่ะลองกินได้กินแค่นิดเดียวเองเพราะว่าขายหมด ปีนี้โมโหมากเลยจองลูกนี้เลยนี่ลูกใหญ่สุดของหนูเลย นะแล้วก็ยังเหลือกี่ลูกนับดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ลูกไม่สวยไม่ต้องไปนับอ่ะ
สิบห้าสิบหก
นี่
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ตะกี้ปีเตอร์เขาจองสองลูก
ปีเตอร์ไหน
ปีเตอร์ที่ก็เคยซื้อทุเรียนเรากินประจำ
แล้ว หนูต้องตัดเองเนี่ย
ตัดให้ถึงนี่นะ
อ่า
ระวังมือนะ
ทุเรียนลูกแรกในชีวิตที่ตัดกับมือนะคะมาดูกัน ต้องตัดเฉียงปะ
อ่าเฉียงแล้วลองชิมดูหวานไหม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินฉีกเอาลองชิม
ชิมต้องคั่วหน่อยเหรอ
อ่า เอาแต่มีขอมันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเขาบอกว่าถ้าหวานมันคือแก่ หวาน
จะลวงอยู่แล้ว
อืม จักก
หมุนนี่หมุนนี่
ู้ เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูเนาะ โอ้โหแบบถือแทบไม่ไหวครับเดี๋ยวนะ
เอาส่งไปส่ง
นี่โอ้ยให้ดูรู้สึกว่าจะมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าภูเต็มเต็ม บอกเลยว่าถือแทบไม่ไหว นี่ ตรงเนี้ยโซนเนี้ยเป็นของ เฮียกบเขาเดี๋ยวเราจะเชิญเขามาพูดคุยหน่อยเจ้าของต้นนี้มาเลย พี่กบ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับผม
โอ้ยเจ้าของสวนหล่อปะ
รู้สึกดีใจมากครับที่ทำทุเรียนออก เยอะเลย
เจ้าของสวนรู้ไหมพันธุ์อะไร
มันเบญจพรรณนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแน่
เนี่ยไปแอบไป search ข้อมูลมานะ มันถ้าลูกมันลักษณะเนี่ยมันน่าจะเป็นจันทบุรีไม่เจ็ดก็สิบแต่ว่าระยะ จากดอกบานมานี่มันเลยเป็นร้อยวันแล้วเนาะ เพราะว่ามันได้ก่อนเขาตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นจันทบุรีที่เป็นลูกผสมระหว่างก้านยาวกับหมอนทอง ปีที่แล้วได้กินไปแค่นิดเดียว แค่ได้ชิม
สุดยอด
สุดยอดแห่งความอร่อย นะปีนี้แบบทนไม่ไหวต้องจองเลย
เพราะเราเป็นออร์แกนิกฮะมันเลยแบบธรรมชาติเลยอร่อยแบบของมันเลยฮะ
โอ้โหมัน
มันสมบูรณ์มากครับ
สุดยอดเลย นี่หนักนะ
โอ้
ห้าโลกว่าเนี่ย
ครับ สวยด้วยนะ
โอเคแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวมีอีกหลายลูกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปบ่มบ่มแล้วเดี๋ยวแกะเนื้อให้ดูต่อเป็นภาคสอง อี พี สอง
ใครสนใจก็ติดต่อไร่ทิพย์เกสรได้เลย
โอเค
ครับผม
จ้ะ